สวัสดีค่ะ วันนี้ครอบครัวสายลุยเราจะมาทำเมี่ยงหมูสามชั้นกันนะคะ นี่คือหมูสามชั้นของคุณแม่หมักไว้ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วล่ะค่ะ หมักกับซอสหอยแล้วก็ซอสปรุงรสของเรานะคะ อันนี้คือส่วนผสมของน้ำจิ้ม หรือว่าเขาเรียกว่าน้ำห่อเมี่ยงนั่นเอง เดี๋ยวคุณแม่จะไปตลาดแล้วจะไปดูว่ามีขิงไหมเอาขิงมาใส่จะให้น้องใบตองเขาเป็นคนปั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูถัดไปกันนะ มาเราก็ได้เวลามาต้มหมูกันแล้วนะคะ อันนี้คือคือ ตะไคร้ใบมะกรูดนั่นเองใส่ไปนะคะ จะได้ไม่คาวนะ นี่คือเกลือไอโอดีนใส่เล็กน้อย ค่ะ น้ำเดือดแล้ว ใส่ลงไปเลยนะคะ เราก็จะต้มจนกว่าหมูเราจะสุกก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ แล้วก็หมูมันสุกแล้วเราก็มาหั่นให้มันพอดีคำนะคะ หั่นเป็นอย่างนี้เลยนะ เป็นชั้นๆอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อเราจะนำไปห่อเมี่ยง ค่ะ แล้วก็มาจัดให้มันดูน่ากินต่อคำต่อคำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เวลาเราหยิบกิน เวลาเราหยิบห่อมันจะได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปทำน้ำจิ้มต่อนะคะ อันนี้คือหมูสามชั้นเราค่ะ แม่ก็จะให้น้องใบตองเป็นคนปั่นนะคะ ปั่นถั่วมันจะมีถั่วตัดแล้วก็ถั่วลิสงใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็งา หอเอ้ยกระเทียม แล้วก็พริก ชี้ฟ้า แล้วก็พริกขี้หนูใส่ด้วยนะคะ อ่ะ ปั่นเลยลูก อันนี้เราก็เติมน้ำอุ่นเข้าไป นะคะเดี๋ยวค่อยปั่นอีกรอบนึง เอาช้อนมานี่ลูกแล้วก็ปั่น นี่สูตรของคุณแม่นะคะ คุณแม่จะใส่ไข่แดงลงไปด้วย อ่ะ หนูปั่นเลยค่ะ ต่อไปเราก็มาปรุงรสนะคะ อันนี้ก็ใส่มะนาวลงไป เปรี้ยวหวานยังไงเราชิมตามใจชอบนะคะ
ก็ไม่เคยพบเจอเรื่องราวทำนองนี้อีกเลย
เสร็จเรียบร้อยนะคะปรุงรสตามใจชอบนะคะ
และนี่
เปรี้ยวหวาน
ก็คือเรื่องราวทั้งหมด
เค็ม แล้วแต่เราชอบรสชาติไหน
ขอขอบคุณ
ปรุงเหมือนน้ำ
เรื่องราวหลอนๆ
จิ้มเมี่ยงปลาเงี้ยคล้ายๆกันเลยค่ะ
จากคุณริช ด้วยนะครับ
วันนี้คุณแม่หาขิงไม่มีเลย ตลาดขาดขิงเลยไม่ได้ขิงมากินเลยนะคะ ที่เป็นฟองคือน้องใบตองเขาปั่นนะคะ มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าคุณผู้ฟัง
อร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันนะ
มีประสบการณ์เกี่ยวกับ
ความกินหมดแล้วเนี่ย
นี่คือเส้นหมี่นะคะ คุณแม่ไม่ต้องแม่ไม่ได้แช่แบบนี้เลย น้ำเดือดๆใส่เยอะหน่อย โอเค อันนี้ต้มสุกแล้วล่ะค่ะ ไม่ไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีนะทุกคน ตักออกมาไว้ก่อน แล้วเราค่อยมาคลุกกับกระเทียมเจียว นี่เราก็มาคลุกกับกระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเจียวคุณแม่ซื้อสำเร็จ มันจะมีแบรนด์หนึ่งอร่อย แต่ก็ เดี๋ยวค่อยทักมาถามคุณแม่ก็ได้ว่าแบรนด์ไหน <laughs> ใส่ซอสปรุงรสนิดนึงนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกตอนร้อนๆนี่แหละ มันเข้าเส้นดี
ส่วนใหญ่จะเป็นของสายเอ็นทั้งนั้นเลยล่ะครับ
เรียบร้อยเราก็มาตักใส่จานไว้นะคะ อันนี้ไว้สำหรับห่อนะคะ ห่อเมี่ยงนะ
และเมื่อ จากก็มาแล้ว
ค่ะนี่ผักที่เราจะมากินกับเมี่ยงนะ
ตอนเช้านั่นแหละ ถึงจะไปเก็บกับดักหมูในบ้านกัน
ล้างให้สะอาดแล้วก็ เคล็ดลับของคุณแม่ก็คือใส่น้ำแข็งแล้วมันจะเพิ่มความสดและความกรอบของผักนะคะ
ผมก็เดินเลาะหมูไปเรื่อยๆ
น้ำแข็งแช่ไว้ก่อน
ซึ่งหมูมันติดกับดักดีมากเลยครับตอนนั้น
เดี๋ยวเรา ชอบผักอะไร จัดเข้าไปเลยค่ะ
ผมเดินต่อไปไปเรื่อยๆ
ทานได้ทุกผักนะคะ
จุดแล้วจุดเล่า ถึงจะเป็นบ้านของฉัน
อ่า
มีโต๊ะก็นั่งอยู่หน้าบ้าน
วิธีการกินนะคะ
และบ้านมันเป็นบ้านที่ปลูกอยู่หลังเดียวกับเธอ
ผัก แพนไปที่ผักเลยค่ะ เยอะแยะเลย
จากนั้นหลักก็ต้องเดินลึกเข้าไปอีก
ชอบแบบไหนเอาแบบนั้นแหละ
กว่าจะถึงหน้าบ้าน
<laughs> คุณแม่ชอบผักเยอะๆสะระแหน่ด้วยสะระแหน่ด้วย
เย็นแล้วผมเองก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกบ้านไป กว่าจะไปถึงบ้านไอ้เจิด
ใช้มือนะคะ
เวลาตอนนั้นก็ราวๆสี่โมงเย็นแล้วล่ะ
ขออนุญาตใช้มือเลยใช้มือจะได้อร่อย
พอไปถึงไอ้เจิดมันก็นั่งรออยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน
อืม
ด้วยสีหน้าอาการที่ไม่ค่อยดีนัก แต่ผมก็คิดเอาเองว่าอาจจะเป็นเพราะมันนอนน้อย
ได้ไปเลยค่ะทุกคน ค่อยยัดผักตามไป
เราก็พูดท้าทายกันสองสามคำ
มาค่ะ
แล้วไอ้เจิดก็เดินไปหยิบเบียร์มาเปิดดื่มด้วยกัน
เมี่ยงหมูสามชั้นนะคะ
เพราะนานๆทีผมถึงจะได้กลับมาบ้าน
สำหรับครอบครัวเรา
ก็เลยต้องดื่มกินสนทนากันให้หายคิดถึง
อืม
ผมกับไอ้เจิดก็นั่งคุยกันไปจนถึงสี่ทุ่ม
อร่อย